หม้องกลางๆพู้นเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลงแห
มันว่างอยู่
บ้านสะทอนพี่น้อง15 เมษาพี่น้อง ลงแหหนองธรรมศาสตร์ครับ ทีมงานเก่าพี่น้อง ทีมงานเก่าพี่น้อง นี่ครับ รายงานตัวแล้ว ทีมงานหอบแหมาตามฝันครับพี่น้อง กินข้าวปลากันพี่น้องเด้อมื้อนี้ ฮ้อนกะแบกแหลงหนองมื้อนี้
เล่นน้ำ
ครับเล่นน้ำครับเล่นน้ำ ต่างกินข้าวปลานำมื้อนี้
แม่บัวว่าขอปรับมีแห้งว่าซั่น
ครับใกล้ได้เวลาแล้วครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งแหแรกแล้วกันเด้อพี่น้องบัดนี้
มักผัวเขาพะนะ
ใกล้เวลาแล้วครับ ขออนุญาตใช้เสียงทุกระบบเสียงเด้อพี่น้องเด้อ
สี่เพลงสี่เพลงแล้วสี่เพลงเดี๋ยวเขาไปมักเขาพูดถึงเลย
ทุกค่ายเพลงครับพี่น้องว่าลงหนองก้อนนี่
ไปพักเพลง
เกียบถือแบนครับ บ่ได้เปิดเอง
เพลงเพื่อชีวิตพะนะ
<laughs>
เดี๋ยว
เปิดอยู่กองอำนวยการเกียบถือแบนพี่น้อง
พอ ชีวิตมาดี
ขออนุญาตใช้เสียงทุกค่ายเพลงครับ
จัดให้ เอาเปิดให้พี่น้องฟังครับ
ย่างอยู่ไปเลยล่ะบ่ได้พายดอกบ่เลิก
หาตะไคร่ยาก
บรรยากาศรอบหนองพี่น้อง
น้ำมันจืด
น้ำบ่เพียงซ้ำกันเบิด
หนองนี่น่าจะใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้อง
น้ำเพียงทอกันเบิดเลย
ยางอยู่โลด
บัตร200 100ครับ คิดว่าน่าจะคุ้มอยู่พี่น้องมื้อนี้
ไป
ปลาข้าวซอยหลายพี่น้อง
เออ
แต่คู่ๆอยู่ครับ นะครับ
น้ำทอกันเบิดเนาะ
บรรยากาศรอบหนองครับพี่น้อง คนก็หลายพอสมควรอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้
ว่างหลายอยู่ ออกรับ
รับอาหารควายร่อน มาหว่านแหพี่น้อง
ต่ออยู่ซื้อได้บ่ต่อ
ให้ฮ้อนกับลงมาหว่านแหเด้อมื้อนี้ กินข้าวปลาครับ
นะ ก็จะว่าไม้ต่ออีกตีปีนี่
ครับพี่น้องกำลังฮู้ครับ
เดี๋ยวต้องมีระเบียบนะครับด้วย เพราะว่าตั้งกติกามาแล้ว3:30นะครับ
อืม
อย่าเฝ้านะครับ เออกับประกาศได้เฝ้าได้3:30ว่าเพิ่งจะประกาศเดี๋ยวนี้เด้อ ต้องฟังกติกานะครับเด้อขอร้องเด้อ ตัวอยู่
เอามันเต็มแล้วก็บ่ว่า
ข้างหน้าฝ่ายซอย การกุศลนะครับในมื้อนี้นะครับ สำหรับ แต่ตามกติกานะพี่น้องนะครับ พี่น้องผู้ใดเฮ็ดตามกติกาก็ขอให้โชคให้หมานเด้อ เฮ็ดตามกติกา หมู่บ้านชุมชน กสิเลๆที่ดอกพี่น้อง นะครับ ก็สิเปิดไว้กว่านั่นจักหน่อยอยู่ นะครับพอดีพี่น้องทาง ยโสนะครับโทรมา รอจะข้าวไปเด้อบ่เกิน15 นาทีดอกว่าท่านเพิ่นว่า
โอ้จะมาถามคนผู้เดียว
บ่เกิน15นาที ว่าท่านให้ไปลงน้ำแดงหนองเคย
บ่
หาเคยอยากเคยกินว่าท่าน พี่น้องผู้ใด คณะกรรมการหมู่บ้านสะท้อนนะครับทั้งหมู่3ทั้งหมู่14นะครับก็มีข่าวดีนะครับมหาเซียนแหหาป่าพี่น้องผู้มีอุปการะคุณ ของเฮาทุกคน นะครับ ผู้ใดได้ ปลาข้าวหรือปลาอย่างก็แล้วแต่นะครับตั้งแต่5 กิโลขึ้นไป นะครับทางคณะกรรมการเฮามีรางวัลให้ นะครับก็ บ่หลายดอกนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเฮาผู้ละ200 บาทนะครับเนาะ เอา ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับเอายาว เอาเลยครับเอาเลยครับเอาหมานทุกหมานทุกคนเด้อ
ครับพี่น้องครับแหแรกครับมึงมาครับพี่น้องบานไฟสิมาเด้อบานนี่
เอาเลยครับ ขอบคุณนะครับผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ
ครับแหแรกครับแหแรก
ปีหน้านะครับปีหน้าฟ้าไม้
นะครับมุมกว้างของน้องพี่น้องแหแรกครับ
กับผมเองนะครับผู้ใหญ่สถิตสะดาว ผู้ใหญ่บ้านหมู่3แล้วก็ผู้ใหญ่เทพไพวันแสงอินตาผู้ใหญ่บ้านหมู่14แล้วก็ผู้ซอยทวีกิจการผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านหมู่3ผู้ซอยสุนทรเกษมศิริ ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านนะครับหมู่3แล้วก็ผู้ซอยปีชาแก้วบุญเรื่อง ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านหมู่14ผู้ซอย ปียนันท์ช่องสุเพิ่ม ผู้ซอย ผู้ใหญ่บ้านหมู่14แล้วก็ นางพัชรีตั้งรักสารวัตรกำนันตำบลขาว นะครับแล้วก็พี่น้อง ประธานอสมเฮานะครับขอบคุณ คุณแม่หนูคูณธนโชตินะครับประธานอสมหมู่
แหแรกไปจะโดนพี่น้อง แหแรกครับแหแรก ฟังครับฟัง
3แล้วก็พร้อมทั้งพี่น้องอสมหมู่3ทุกท่านทุกคน นะครับ
ป่ามันเขาฟังพี่น้อง
แล้วก็
ดึงคนละบาทครับพี่น้อง
ประธานอสมหมู่ 14นะครับคุณแม่บุภาสารพลพร้อมทั้งพี่น้อง
โอ้น่าจะเป็นปลาสอยเยอะครับพี่น้อง
อสมของหมู่ 14ทุกท่านทุกคนแล้วก็ทางคณะกรรมการหมู่บ้าน นะครับหมู่3แล้วก็หมู่14ทุกท่านทุกคนแล้วก็พี่น้องอสมของเฮา แล้วก็พี่น้องชลบนะครับของเฮานะครับที่มาปฏิบัติหน้าที่ดูแล นะครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้นะครับขอให้พี่น้องเฮานะครับ โชคโชคมันหมานทุกคนนะครับได้ปู ได้ปลานะครับไปฝาก ครอบครัวฝากพี่ตอนนอกนะครับที่เดินทางมาจาก กรุงเทพนะครับขอให้ได้ปู ได้ปลากันทุกคนนะครับทุกหมานกันทุกคนได้พี่น้องเด้อ นะครับเอา สำหรับผมก็ คงที่ ยุติการเบาตำหนิสักวัน เอาฝากกระทั่งเครื่องเสียงเปิดเพลงให้พี่น้องเขาฟังมัน ครับขอประชาสัมพันธ์ ตรงนี้นะครับไปถึง คณะกรรมการเฮานะครับพอดีทางหลวงพ่อ ประเทืองนะครับปัญญาวโร นะครับเจ้าวาดนะครับวัดตาลตะนาวศรีบ้านสะท้อนเฮา
ครับแหแรกพี่น้อง
นะครับเพิ่น
โอ้ครับกำลังเอาขึ้นครับแหแรกพี่น้อง
เรียนเชิญไปรับประทานอาหาร
บ่ทันได้ปลาขาวตัวอยู่
นะครับอยู่วัดนะครับท่านเดินที่สะดวกนะครับ
ครับ
สะดวกหลายๆอย่าง นะครับแต่เชิญพี่น้องคณะกรรมการเฮาพี่น้องอสมเฮา นะครับพี่น้องชลบ นะครับคณะกรรมการเฮาผู้ว่าได้กินข้าว กินน้ำนะครับก็ไปกินข้าวนะครับอยู่วัดก็แล้วกันนะครับเนาะวัดตาลตะนาวศรีบ้านสะท้อนเฮา ครับ ขอขอบคุณพี่น้องเส้นแหทุกท่านครับ ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านทุกคน นะครับ มิวสิกเด้อ คุณพ่อสุมิตรนะครับไป ประชาสัมพันธ์ฝ่ายบันเทิงฝ่ายบันเทิง คณะกรรมการด้วยครับเด้อถ้าได้ยินเสียงนี่ก็ให้มาฟังที่ด้วยครับเด้อ ฟังที่กองอำนวยการนะครับ แต่ก็ปลาข้าวเด้อย่ำนะครับเนาะเอามาให้มาเด้อ กองอำนวยการทีละ
ครับเฮียฟังครับพี่น้อง แล้วก็ตัวสองตัวพี่น้องปลามันเขาฟังครับ
เอา ขออนุญาตนะครับ คณะกรรมการนะครับเก็บเงิน นะครับทุกเส้นทุกสายก็ขอ มาของในการสกอนนะครับ เพื่อเฮาจะรวบรวมแล้วก็ เฮาสิมีรางวัลให้กับพี่น้อง เซียนแหหาปลาเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับคืนกำไรให้กับพี่น้องนะครับผู้เซียนแหหาปลาที่หมาน
สิเบิ่งคนตกน้ำพี่น้อง
นะครับ คันเฮาตั้งรางวัลแล้วเฮาสิหนีจากเพิ่นบ่ได้เด้ เนาะ เฮาสิหนีจากพี่น้องเซียนแหหาปลาบ่ได้เฮาสิอยู่นี่นะครับ
โอ้ครับผู้ใดก็ได้อยู่ครับทางคุณครับ พี่น้อง เต็มเผาอาญาครับ
อยู่นี่ นะครับ
เขียวเขียวครับ
5 โลขึ้นนะครับบ่เกิน10รางวัล
ครับ
นะครับ พี่น้อง
เขียวเขียวครับเนี่ยครับนั่งถือปลายครับพี่น้อง
เชิญที่กองอำนวยการนะครับรับ คืนกำไรให้กับพี่น้อง เซียนแหหาปลา นะครับลงรายละเอียดเลย นะครับเพื่อความ รวดเร็วนะครับส่วนทางนน ดง มาจากนนย่างนะครับเพิ่นก็เก็บอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่า ทางโซนพุ่นก็มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆ ลางคนก็จอบร้อยนี่แหม่ <laughs> โอ้ท่านผู้กองเช่ <laughs> ผมว่าตึกแหบ่ นะครับ พี่น้องก็ รวบรวมกันอยู่ที่ละ
ปุ่มขึ้นแล้วครับตัวแรก ไปยังนะครับ
โอ
โอ้
ป้ลาตอง
ปลาตองกายครับปลาตองกายครับตัวแรกครับ เหียฟังครับเหียฟังตัวแรก
เป็นไงคือหมานแท้ เออโตใหญ่เลย
ครับปลาตองกายตัวแรกครับโซ่นะครับโซ่นะครับโอ้เหียขาดพร้อม
โอ้
เหียขาดพร้อมครับ น่าจะประมาณ 2-3 โลครับ <laughs> เก็บอะไรเนาะเหียขาด
เหี้ยขาด
เอาเหียเปลี่ยนค้อนแม่นนะครับ <laughs> ตัวงามครับปลาตองกายตัวงามนะครับ
มาตายปลาตึอันน้ำอีหยังบาดนี้เนี่ย ไปจั่งใด
ยุ่มมันไว้บ่
ไปนี่เด้อจ้า
ไปเลยครับไปเลยครับ ครับปลากำลังเขาวังครับพี่น้อง ประมาณ2 โลคือหรอครับ2 โลกว่าอยู่หรอครับ ประมาณนี้นะครับปลาตองไก่ ตัวแรกครับ นี่คือตัวแรกรอฟังครับพี่น้อง อนุญาตใส่เสียงนะพี่น้องเออทุกค่ายเพ่ง ครับสงสัยหูถือไปนะครับพังมัน ทุกระบบเสียงทุกค่ายเพ่งครับขออนุญาตใส่เสียงครับพี่น้องเพราะว่าผมบ่ได้เปิดเองครับ กองอำนวยการเปิด เดี๋ยวผมจะถือโดนแบนอีก ครับ โอ้แสดงว่าเพิ่นมันเติบอยู่ครับพี่น้องนี่ ต้องไกลครับเดี๋ยวเรียกปลาข้าวครับ ปลากำลังเขาฟังครับพี่น้อง ครับผู้นำทีมงาน เซียนฤทธิ์ ราชภัฏครับพี่น้องผู้นำทีมงานคือเก่าแล้วครับพี่น้อง คือเก่าแล้วครับพี่น้องได้ใจมักคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ใจมัก ไปตรงไหนก็คือเก่าพี่น้อง เซียนตึกแหเซียนกีฬาพี่น้อง เป็นกีฬาชนิดหนึ่งครับของพี่น้องของเซียนแห ครับบรรยากาศรอบหนองครับ ครับกำลังเขาฟังกับพี่น้อง โอ้ครับนั่นเป็นปลานางนะครับนั่น เป็นน่าจะได้ปลานางปลาตองเนาะ โอ้ครับปลาตองกายหน่อยครับ ไปแล้วครับพี่น้องโอ้ปลาอีแปงตัวงามครับปลาอีแปงครับ ตัวงามครับตัวงามอยู่ อ๋อผมมารุ่นกันมากครับนี่ นะครับปลายังเยอะครับอ๋อผมครับแพ้ผมครับ กูปลาแล้วครับได้ปะเนาะ โอ้ได้ครับได้ครับ ครับผมมารุ่นกันนี่ครับพี่น้อง
เนี่ยย่างออกไป
ครับ ห่วงกลางห่วงเดียวบ้านเฮียพี่น้องมารุ่นกัน
นั่งท้ายเขาไปหันเนี่ย เห็นมา ยัง
ครับโอ้ครับปลาหลอดเฮียพี่น้อง เฮียเส้น ก็จะเป็นป่าถึงครับพื้นนี้ครับนี่ครับ
ตัวมันบ่รอดแล้วเนาะ
ครับใส่ปลาบ้อนครับท่านบ่เนาะพ่อใหญ่ เอาครับ ปลาบ้อนขึ้นมาครับใส่ท่านนะบุญเนาะ ปลาครับ ปลาพี่น้องโอ้เป็นปลาสองเส้นหาหลายเด้อพี่น้องเด้อบ่สอยครับ ปลาอีเปียงกับตัวใหญ่อยู่พี่น้อง มารุ่นอยู่ครับน้องนี่
นางล้ำไข่จะมาเป็นตะโลกร้อง
ปลาอีแปงปลาตองปลาข้าวปลาเสี่ยมปลานั่งครับปลากดปลาธรรมดาครับพี่น้อง ปลาเห็นเปลือปลาข้าวก็อยู่ครับนี่ อ๋อครับครับ อันตัวเกียร์พี่น้องเอ้ยหวานใส่บางหันน่ะ หวานสิบ่ทันเนาะ เอาออกซ้ำ ออกเหียบอกว่าไง กวานกันเราฟังอยู่พี่น้องข้างหลัง ตองครับปลาตอง จอบด้วยพี่น้องบ้านนี่ ครับเห็นป่าบอนครับมุมนี่ จอบป่าบอนพี่น้องบ้าน ครับ ห้าวอีกแล้วพี่น้อง มีบ่ โอ้ มีปลาเลยปลา มันจะเป็นแหห่างครับ โอ้ น่าจะเป็นปลาตองกายใหญ่ครับพี่น้อง กำลังขึ้นมาครับ มาลงหมู่กับมานั่นก็ครับพี่น้อง ปลากายใหญ่ครับ ปลากายใหญ่ ครับพี่น้อง ปลากายครับ พี่กาย โอ้ ตัวใหญ่ครับ ถืกแหห่างพอดีครับ ได้ลังเก้าว่าหมอละบาด อ๋อครับ น่าจะ 3 โลอยู่ครับพี่น้อง
เชือกล่ามไว้บ่
ปลากายครับ ปลากายตัวสองครับ
เชือกตัวนี้ก็ได้เนาะ ครับ สายบันไดตัวใหม่
ปลามันนอกน้ำไหล
มาอีกแล้วครับ แหฟังครับ ปลากาย ครับ กุ้งก็มาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ ใส่ 2 โล 3 โลพี่น้อง ปลากายครับ ปลากาย
เอาที่เธอสบายใจนะ
ปลาขึ้นครับ ปลาขึ้นครับ ปลาซี่แห ใส่เลย ใส่เลย นั่นต้นน้ำ นั่นละ เรียบร้อยครับพี่น้อง ขึ้นหลายเที่ยวเด้นี่ ขึ้นสี่ห้าเที่ยวอยู่นี่ ขึ้นบ้างครับ ขึ้นบ้างพี่น้อง เอาครับ ปลาขาวขึ้นแท่นครับ เสียมน้ำครับ กวาดแล้วครับพี่น้อง ได้บ่ครับ ได้บ่ ปลาขาว ก็น่าจะได้อยู่ครับพี่น้อง ถ่ายบ่ทันพี่น้อง เอาเพิ่นเอาขึ้นครับ กำลังคุ้มปลาขาวอยู่พี่น้อง เอาครับ นั่นครับ ตัวปลาขาว นี่มันได้ครับ โอ้ น่าจะ 3 โลอยู่พี่น้อง 3 โลกว่าอยู่ครับ เพียสี่ละมั้ง นะครับ ตัวปลาขาวครับ โอ้ ซูมไปพี่น้อง ใส่ถุงนะครับพี่น้อง ปลาขาวตัวแรกขึ้นนะครับ ของหนอง
ณรงค์ สังสนาครับ
ปลาขึ้นมาขายพี่น้อง
อำนาจเจริญ
กำลังเอาปลาขึ้นมาขายแล้วครับ
เพิ่นเอาไปปลาขาว พี่น้องท่านใด พี่น้องอันว่าจากอำนาจเจริญนี่บ่นี่ ผู้จัดการ ธ.ก.ส. นะครับ
โอ้ น่าจะได้หลายนะครับ ขึ้นมาขายครับ
ผอ.
โอ้ หลายครับพี่น้อง
จาก ธ.ก.ส. อำนาจเจริญ ครับ นี่แหละ
ขึ้นไปขายครับ ขึ้นไปขาย
อาจจะได้อยากกู้อย่างนั้นก็ไปหาเพิ่นได้
โอ้ ปลาตองกายครับพี่น้อง ตัวใหญ่ไหมครับตัวใหญ่อยู่
ผู้ใดว่าได้ปลาข้าวนะครับมาให้เราเด้อ นะครับยังจะไปกู้โอ้ผู้เอาปลาข้าวให้ผมด้วยว่ากันเดี๋ยวจักแสนนึง
ครับโตปลาครับ ให้พอได้ค่าบัตรขึ้นครับพี่น้อง ครับตัวนึงครับ ลามใหม่อยู่พี่น้อง พี่น้อง บรรยากาศรอบหนองครับ ธรรมศาสตร์พี่น้อง ปลาไหลครับปลาซอย บ่ซอยบ่คุ้มน้องตัวไงพี่น้อง คนก็ยังเก็บน้องคือเก่าอยู่พี่น้อง ปลาเบิดบ่เป็นพี่น้อง เปิดฮอด6 โมงแลง ไปสิมาตึกครับพี่น้องมา เปิดฮอด6 โมงแลงเลย มื้ออื่นเด้อพี่น้องมื้ออื่น กุดแขครับมื้ออื่นพ้อกันครับ ล่าปลาไงครับ เซียนกีฬาเซียนแหทั้งหลายครับ
ครับนี่ประชาสัมพันธ์นะครับ
เตรียมแหดีๆครับพี่น้องมื้ออื่นพ้อกันครับบ้านกุดแขครับ
ต้นหายใช่ไหม พอเปิดนะครับบ้านตันล่มนะครับ
เตรียมเกมไว้นะพี่น้อง
อยู่ทางไหนเนาะนะครับ
ขาดนี่มีแต่ กึ่งอย่างเดียวพี่น้องบ่ต้องหุงกึ่งอย่างเดียวเลยแหครับ
พอดี แม่บ้านเพิ่นมาหาอยู่กองด้วยการนะครับไปเลาะหาจน
ขาด ว่าไม่บักนี่ครับพี่น้องมื้ออื่นนี่
อ้อมที่อ้อมแดนแล้วว่าท่าน
ไปพบพ้อกันเลยพี่น้องบ้านกุดแขเด้อ
จะหาทางไหนนะครับก็เลย
มื้ออื่นนี่
อาศัยนะครับทางกระบอกเสียงทางประชาสัมพันธ์นะครับ
ตำบ ลขวาวครับพี่น้องเทศบาลตำบลขวาวครับมื้ออื่นพ้อกัน
ไปประกาศให้แน่ว่าท่าน พอเปิดเด้อ
บ้านกุดแขครับ
ปัดตันล่มนะครับได้ยินประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ขึ้นมาทางกองในการพนอนะครับแม่บ้านเพิ่นมี
ครับ บรรยากาศรอบหนอง
เรื่องที่เรานำนะครับ
โอ้ส่วนใต้สะพานนี่ปลาขาวขาด2-3 เที่ยแล้วพี่น้อง
รับทราบนะครับเนาะด่วนด่วนไปท่านนะครับด่วนแน่ว่าท่าน
บ่ได้ครับพี่น้อง ปลาขาวใหญ่ขาดแหเพิ่น ครับถามซื้อปลาปลากำลัง คนกำลังต้องการซื้อปลาพี่น้องเอ้ย คนกำลังตึกแหเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง อ้าวพญตีก็ขึ้นมาแล้ว ปลาเต็มถังมาเนาะพญตีเนาะ ไปเอาขึ้นไปขายหั่นเขาเจ้าถามซื้ออยู่พุ่น พุ่นเขาเจ้าถามซื้อปลาอยู่
ปลายังไง
ปลาขาวปลานี่นะปลาตอง
ปลาตองบ่
โอ้ขึ้นไปไว้ประสันพี่น้องเต็มถังครับเต็มถัง เต็มถังน้ำแข็งพี่น้อง เอาครับเอาปลาขึ้นไปขายอีกแล้วพี่น้อง รอบสองครับรอบสอง ครับคุ้มปลาแล้วเก้าอยู่นี่แล้ววัน2-3เที่ยพี่น้อง <laughs> วันบ่ถึงจะเที่ยพี่น้อง มุมนี้ครับมุมนี้ ครับมุมซื้อมือนี่ครับ นี่ครับมุมนี้ นั่นครับใส่อีกแล้ว2 เที่ย3 เที่ยแล้วไปเที่ยพี่น้องมุมนี้ เอาขออนุญาตซุ่มเหียพี่น้อง ทีมงานครับซุ่มเหียครับทีมงานหอบเหียมาตามมันพี่น้องซุ่มเหียเด้อบัด สรุปยอดสรุปยอด ขอฟังขอฟังครับขอฟัง เดี๋ยวข้าวตัววระบาดเนี่ย เวลาขึ้นแล้วพี่น้องสรุปยอดอย่างเดียวครับ
ลากแพร่กันแล้วพี่น้อง
มันปลาขาวน้ำเพิ่นบ่พ่อใหญ่
เอาแล้วตึกสองแพร่บ่
บ่ ของพ่อใหญ่เพิ่น
ที่ได้กับเมื่อกี้
ครับ คนเริ่มทยอยขึ้นเนี่ยพี่น้อง มื้อนะครับมื้อเจอกันครับมื้อเจอกันครับ อีกแล้วครับอีกแล้วมื้อ
แล้วครับพี่น้องครับ
กุแจ
ที่เก่าครับ
คือเก่าคือเก่า แทงสร้างตีมาส้มกันน่ะ
โอ้ย มากเนาะ ไปเตรียมท่าน้ำแข็งเลย
ครับสรุปยอดครับ
เอาน้ำใส่ไป
บัวเอาไปใส่คนเนี่ย
โอ้ย
น้ำก็อยู่ทั้งถัง
เดินวัดเลยเหรอ
ครับก็เลยมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้อ
ครับ
มื้อเจอกันคือเก่าครับมีตีก็ขึ้นมาแล้ว ให้มันรู้ลงหันได้หรอพ่อ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปแล้วไปแล้วครับ ปลาใหญ่บ่มีครับมีแต่ปลาน้อย
ไปครับไปเลยครับ
แทงเส้นสร้างขึ้นมาเบิ่งกันน่ะ
อยากขึ้นไปแล้วครับ ล็อกแล้วนะครับไปเอาอะไร บอกว่าไป
เดี๋ยวจะมีแห้งตื้อบ่ละมื้ออื่น
บอกว่าอย่าตึกหลายหลายตึกบ่ได้ปี
มื้ออื่นของแท้บ่มื้ออื่นนี่ มีรางวัลบ่มื้ออื่นนี่ <laughs> ของแท้ซุมื้อที่เอาตัวกันไว้พอได้เป็นกำลังใจ
มาละมา
มื้อเจอครับคุณแชร์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเด้อไปมาคลิปนี้ครับ ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ
บ้านงัวถือเหลือตัวละ